ครับลุงกัน เอาไป
แบบนี้แหละฮะที่คำน้อยรออยู่
หมอบไว้หมอบหมอบแล้วหมอบดิหมอบลงดิหมอบลงดิ
เราทุกคนเห็นแต่ส้มจุกเล่นน้ำในสระกับพ่อของเขา แต่เราเนี่ยแทบไม่เห็นพลายคำน้อยเล่นน้ำในสระกับพี่โบเลย ครั้งก่อนเนี่ยมาเจอลิง พลายคำน้อยเห็นแนบเห็นลิง วิ่งหนีจนลืมสิ่งที่ตัวเองเนี่ยรอคอย
เอ้า อีนู่นนึงแหละ
นั่นก็คือการเล่นน้ำ
เอาหมอบหมอบหมอบแล้วก็เมงลงด้วยเมงลง เมงลง เมงดีๆ
หลายๆวันที่ผ่านมาคือพลายคำน้อยทำตัวดื้อมาก จนพี่โบบ่นและก็พยายามปรับพฤติกรรมให้พลายคำน้อย วันนี้สงสัยว่าไม่ฝึกครับ พี่โบแพ้ใจตัวเองแล้วมั้งครับ หลังจากทำเป็นดุบ่นๆอยู่ สองถึงสาม วัน วันนี้ก็ได้เวลาปลดปล่อยให้รางวัลพลายคำน้อยที่ยอมศึกษาเล่าเรียน นั่นก็คือพาพลายคำน้อยมาอาบน้ำแรกแช่น้ำสระครับ ได้เวลาปลดปล่อยแล้วครับ มาดูกันว่าลีลาของพลายคำน้อยกับลีลาของสาวน้อยส้มจุกมีนา พอจะสู้กันได้ไหม เรามาดูกันครับ
นี่ ลุงอยู่ตรงนี้ ดูไว้ เดี๋ยว ทำอะไรน่ะ เดี๋ยวไปกินยาที่ดินนะ มานี่มานี่ ไม่เล่นเชือกเดี๋ยวเชือกขาด ไอ้หนู
มานี่มานี่ ไม่เล่นเชือกเดี๋ยวเชือกขาด ไอ้หนู
ไอ้หนู มานี่ลุงให้นี่มา ทำดีดีดิ นั่นนั่น มานี่ มานี่ลุงให้แล้วนี่มา มา เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวงงไว้ เดี๋ยวเอาปิดรถกล้วยมาให้หน่อย
ลง
เอาเมียว
พี่โบเนี่ยน่าจะปวดหัวกันเลยทีเดียวครับ ดูสิครับเล่นเบาๆกับเขาเป็นที่ไหน แถมขยันแกล้งพี่โบซะด้วย
ให้มันน้องเป็นน้ำมันได้เอาไหม อืม อืมเต็มเว้ย อืมเต็มเว้ย โอ้โหมันบ้ายอเว้ย มันบ้ายอ บ้ายอเว้ย มันบ้ายอเว้ย บ้ายอเว้ย เอาอีก เอาอีกเอาอีกเอาอีก เอาอีกเอาอีก เอาอีกเอาอีกเอาอีก เอาอีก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  เอาอีกเอาอีกเอาอีก เอาอีกเอาอีก เอาอีกเอาอีกเอาอีก เอาอีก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 
สรุปเลยนะครับว่าพี่น้องคู่นี้พลายคำน้อยกับน้องมีนาเนี่ย
ยังไง ยังไงมาห้ากล้วยละ เนี่ย นะ
ไม่เบาทั้งคู่ครับ ถ้าเขาทั้งสองอยู่ในน้ำสมาชิกทุกท่านสามารถแวะมาหาพลายคำน้อยกับเพื่อนๆได้นะครับ
เอาอีก เอาอีกเอาอีก เอาอีกเร็ว อีก เอาอีก
ที่สถานีพ่อเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยทรายจังหวัดเพชรบุรี
เอาอีก
พลายคำน้อยกับเพื่อนๆ รอเจอทุกคนอยู่ครับ ขอบคุณครับ
เตะ เอา ถอยมาถอยมาถอยมา ทำมั่งนะ นี่เหรอดูทีทีลุงทำมั่ง ลุงทำมั่งเอา ทำมั่ง เนาะ อืม นะ นี่ อืมอย่างนั้นแหละลุง เฮ้ยเฮ้ยอย่าเตะ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเตะ
เอาไป อ้าว